Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทมากับฝน เห็นไหมได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย หวังว่าเสียงจะไม่ได้รบกวนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าแพทอยู่แถวบางนาวันนี้คืนนี้เย็นนี้ ไม่ใช่คืนสิเย็นนี้ฝนตก แพทอัดตอนเย็นๆนะคะ วันนี้เพื่อนๆ แพทตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นทุกวันเลย แต่ไม่ทุกวันวันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษ โอ้นอกจากสีผมใหม่ <laughs> สีผมใหม่แล้วก็ยังมีได้ไพ่ใหม่มาด้วย โอ้เพื่อน วันนี้แอบโหดเพราะว่าอะไร วันนี้แพทได้ Dark Words Tarot คือเป็นไพ่ที่ดุดัน <laughs> ดุดัน แล้วก็เป็นไพ่ที่จะออกสาย dark นิดหนึ่ง ใช่ ถ้าใครเป็นสาย dark dark หรือว่าประเภทแบบ ตรงข้ามกับสวรรค์มีอะไรนะ ก็จะเป็นแบบประมาณนั้นนะคะ จะค่อนข้างไพ่จะออกมาโหดๆนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย พลังงานวันนี้แพทก็ตื่นเต้นว่าวันนี้พลังงานไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังนะคะ อย่างเช่นแบบเนาะก็แบบ อ่ะ Devil เงี้ย ก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลย ใช่นะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบนะเขามาจากที่ด้านล่างอะค่ะ โอเค เข้าใจตรงกัน เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจถามได้นะ วันนี้ได้ไพ่อันนี้มาก็ happy มากๆเหมือนกัน แล้วก็ได้มาจาก New Orleans แล้วแพทเอามาจาก New Orleans เนี่ยไพ่สำรับนี้คือไพ่ที่แบบมีการเปิดใช้แล้ว มีการอ่านแล้ว ซึ่งมันจะขลังกว่าไพ่ใหม่กริบจากโรงงานใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้นะ อันนี้ส่วนตัวนะ แล้วก็คนที่ให้แพทไพ่อันนี้แพทมาเขามาพร้อมกับอันนี้นะ เขามาพร้อมกับcrucifix คือเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยอะไม้กางเขน มาพร้อมกับไม้กางเขนแปะมาเลย แล้วคนที่ส่งถามมาให้แพทเขาบอกเขาพูดมาแค่คำเดียวว่าหุยรู้ไหมว่ายากแค่ไหนที่จะเอามาให้แพทได้อะไรเงี้ยก็ลองดูว่าพลังงานวันนี้จะเป็นยังไงนะคะแพทก็แบบลุ้นลุ้นลุ้นละกัน ใช่ จะพูดเรื่องพวกกรรม พวกเรื่องอะไรพวกนี้จะดีมาก จะแม่นมาก จะเป๊ะมาก เป๊ะปัง อลังการมากๆ แล้วก็เป็น original ด้วย ก็ไม่ลืมที่จะประกาศ ประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจเรื่องจุดเทียนมหามงคลนะ วันที่ 10 นี้แล้วนะคะ ใกล้วันเข้ามามากมายแล้ววันนี้แบบวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่ก็ใกล้วันแล้วนะคะ วันที่ 10ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับนะคะ จุดเทียนมหามงคลทั้งด้านความรักและด้าน เขาเรียกว่าอะไรความรักและประสบความสำเร็จนะคะ ใครอยากจะเข็นให้อะไรประสบความสำเร็จให้มันผ่านให้มัน work แบบคล้ายๆกับใครไปเนี่ยมันคือการมูอย่างหนึ่งนะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่อาจารย์จินะคะ เรายินดีดูแลนะคะ แล้วก็ใครสนใจน้ำมันว่าน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร น้ำมันว่าน <laughs> แล้วก็เทวรูป วันนี้กงกงนิดนึงเพราะว่า เป็นเพราะไพ่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าวันนี้แพททำงาน full time ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำตรงนี้ให้ด้วยเนาะขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานไม่ได้ทำ <laughs> เมื่อวานเหนื่อยนะ โอเค เพื่อนๆอ๋อแล้วก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงกำไลหินมงคลนะคะ ถ้าใครสนใจอันนี้เป็น Sunstone Moonstone ที่แพทชอบใส่เพราะว่าแพทเป็นคนนอนไม่หลับ แล้วก็นอนแล้วก็ฝันร้าย ดังนั้นเนี่ยแพทจะต้องมี Moonstone ใส่ไว้ เพื่อนอันนี้เป็นเพื่อนฝรั่งที่เป็นคนพูดนะ เป็นคนที่แนะนำเรื่องคริสตัลให้แพทคนแรกไม่ใช่คนไทยนะคะ คนต่างประเทศเนาะอย่างที่แพทบอกว่าแพทไปอยู่ต่างประเทศนานมากๆเลย ก็เลยเขาก็เลยแบบโอ้เขาเชื่อกันมากนะที่เมืองนอกเขาก็มีแบบ crystal shop ยิ่งแบบยิ่งใหญ่กว่าเมืองไทยอีกอะไรอย่างเงี้ย ขายกันเป็นล่ำเป็นสันเลย แล้วก็จะมีแบบว่า healing ต่างๆแพทก็แบบจะนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยก็ต้องใส่ moonstone ไว้ นะคะ จะได้ไม่ค่อยฝัน แล้วแพทก็ไม่ฝันจริงๆนะเป็นคนไม่ฝันเลยช่วงเนี้ย มานานหลายหลายเป็น10 ปีแล้วเนาะ Anyway ต่อไปนะคะ ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ต้องสับละต้องมาดูว่า วันนี้พลังงานไพ่จะเล่าไพ่โหดเรื่องนี้จะเล่าเรื่องอะไรแพทก็อยากรู้มากๆเลยนะคะ ส่วนใครสนใจมาดูดวงส่วนตัว เคสของคุณไม่เหมือนเคสของใคร ดังนั้นเนี่ย มาดูดวงกันส่วนตัวได้เลยนะคะ ติดต่อมาข้างล่างทั้ง Facebook ทั้ง Line แล้วก็ IG นะ ติดต่อเข้ามาหาแพทได้เลย เราจะได้ดูกันว่าเคสของคุณเป็นยังไง อาจจะเอาไพ่แบบ ถ้าคุณส่ง request ไพ่ได้ด้วยนะ เอาขอไพ่ dark dark ก็ได้นะ เออ โอเคค่ะ คุณเป็นอิสระ แล้วณตอนนี้นะคะ คุณเป็นอิสระจากคนคนหนึ่งที่ควบคุมคุณตลอดเวลา ที่ควบคุมทั้ง โอ้โห my Four of Swords ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย ว้า มาแรงเลยวันนี้แรงค่ะ คนคนนี้ทำร้ายบางคนทำร้ายจิตใจ บางคนทำร้ายร่างกายเลยนะคะ คนคนนี้เหมือนจะดี เข้ามาหาคุณแรกๆเนี่ยดีมากเลย แต่ว่าพอไปสักพักแล้วเนี่ย ควบคุมทุกอย่าง คือเหมือนมี GPS ติดก้นเลย แล้วเวลาทำร้ายคุณแม้กระทั่งเวลาคุณหลับ เวลาคุณตื่น คือมาทุกตอนอะแต่ตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้ว คุณเป็น The Fool แล้ว คุณเลิกแล้ว คุณจบแล้ว คุณออกมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งนะ แต่บางครั้งคือคุณไว้ใจเขาไม่ได้เลย ไพ่อันนี้น่าสนใจ Four of Swords ดูผู้หญิงคนนี้สิคะ ขนาดเวลานอนอ่ะ ยังต้องถือดาบอ่ะ ยังต้องถือดาบเอาไว้ เพราะว่าไม่ไว้ใจคนคนนี้เลย แล้วก็แบบแขวนเอาดาบแขวนไว้ใครเข้ามาจิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย แพทมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไว้วางใจคนคนนี้อีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะเข้ามาแบบไหน เพราะคุณเคยเห็นแล้วไงว่าเขาเข้ามาดีๆเนี่ย เป็น Knight of Cups เนี่ย เข้ามาดีๆดีๆ แล้วก็แต่ก็มาทำร้ายคุณ มันเป็น Eight of Cups เกิดขึ้น แต่เป็น Eight of Cups ที่มีงูล้อมรอบ คือเป็นงูพิษอ่ะ อุ้ยน่ากลัวนะ คนคนนี้น่ากลัวจริงๆ พลังงานวันนี้น่ากลัวมากๆเลยค่ะ ใช่ คุณมีตังค์นะ ถ้ามีความรู้สึกว่าคุณมีเงิน คุณมี เพราะคุณเป็น Queen of Pentacles อันนี้ต้องปิดนิดนึง คุณเป็น Queen of Pentacles คุณเป็น Queen เหรียญ ดังนั้นน่ะ คุณหาเงินได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมีเงินมีทอง โอ้โห วันนี้มาเลย คุณเจ็บสุดขั้วหัวใจเลยค่ะ จิ้มจิ้มทะลุเลย ทะลุหัวใจเลย จิ้มหลังทะลุหัวใจเลย คนคนนี้ทั้งหยิ่งแล้วไม่ฉลาด ปกติพระจะบอกว่าคนคนนี้หยิ่งและฉลาดนะ คนคนนี้หยิ่งและไม่ฉลาด เป็น Emperor หยิ่งเหมือนกิ้งก่าชูคอ จะชอบอะไรเเรื่องทางโลกมากๆเลย ใส่ทอง ใส่อะไรอวดคน เวลาอยู่ในโซเชียลก็จะมีแบบ present ที่แบบอวดคนนู้นคนนี้ว่าแบบตัวเองรวยตัวเองมีตัวเอง happy ดีดาอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความเป็นเขา เขาจะเป็น Emperor แบบนี้ แต่จริงๆแล้วคนนี้ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะ ขอโทษ เขาทำไปอย่างนั้นนะ บางทีอ่ะเขาฉลาดสู้คุณไม่ได้นะ แต่คุณโดนกดไว้ไง คุณโดนกดเอาไว้ เขารู้ว่าคุณน่ะ แพทมีความรู้สึกว่าพลังงานวันนี้ คนคนนี้ไม่น่ารักเลย เขารู้ว่าคุณมีจุดอ่อนตรงไหน และเขาก็กดของคุณเอาไว้ <coughs> โอเค ตอนที่คุณออกมาจากเขาอะนะคะ ไม่ง่ายเลย ใช่ ตอนที่คุณออกมาจากเขาอะ คุณต้องแบบ ไปถามขอคนนู้นคนนี้ช่วยเลย ครอบครัวช่วย เพื่อนช่วย เป็นกำลังใจ เป็นอะไรหลายๆอย่างกว่าจะออกมาได้อะ แต่แพทมีความรู้สึก โอ้โหเนี่ย คุณฝ่าด่านเนี่ย นรกมาเนี่ย แต่จริงนะ คำนั้นอะ แต่แพทสัญญาว่าจากนี้ต่อไป คุณจะต้องพยายามมากขึ้น คุณจะต้องไฟมากขึ้น มันมีการจบ มันมีเดทเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการที่คุณจะต้องทำทุกอย่างเพื่อสู้ด้วยตัวเอง กลับมาเป็นคุณอีกครั้ง กลับมาเอาความเป็นตัวเองกลับมาอีกครั้ง เอามากลับมาสร้างเงินสร้างทองสร้างฐานะให้ตัวเองเลยอะ แล้วเชื่อไหมว่าแพทบอกเลยว่าคนที่มาดูวันนี้ อีกไม่นานคุณจะเป็น Ten of Cups คุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง คุณจะเจอคนที่ดี บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะเจอคู่รักเลยนะ อาจจะเป็นเจอเนื้อคู่ภาษาไทยนะ เนื้อคู่เป็นโซเมทของคุณเลย มาออกมาจากตรงนั้นแล้วมาเจอเนื้อคู่ของตัวเองเลย แล้วก็มี Ten of Coin Ten of Pentacles ก็คือจะมีเงินทองไหลมาเทมา เงินไหลนองทองไหลมาอะไรขนาดนั้นเลย บางคนอาจจะต้องขึ้นส่งขึ้นศาล อันนี้เป็น High Priestess แต่เป็น High Priestess ที่แพทได้รับพลังงานอย่างแรงกล้าเลยว่า ถ้าคุณต้องขึ้นศาลคุณจะชนะ ถ้าคุณจะขึ้นศาลแล้วไปเอาลูกไปเอาทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆ กลับมาเป็นของคุณเนี่ย คุณจะได้ในสิ่งที่ขอในสิ่งที่ต้องการนะคะ ส่วนเขาล่ะจะเป็นยังไง โอ้ย เนี่ยคนคนนี้ หยิ่งผยอง ไม่ยอมลงให้ใคร คิดว่าตัวเองฉลาดเหนือคน คิดว่าตัวเองฉลาดเหนือใคร เป็น Magician เป็น Knight of Wands ก็จะแบบ ทำตัวหรูทำตัว เหมือนสบายดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจเขาเป็น Nine of Swords นะคะ กลุ้มอก กลุ้มใจ ไม่มีคนช่วย ไม่มีคนดูแล ไม่มีคนที่รักเขา ให้เขาเหมือนที่เขาเคยมีอีกแล้ว เพราะคนคนนั้นได้ตัดเขาทิ้งแล้วค่ะ นี่ไง Queen of Swords ตัดเขาทิ้งแล้วนะ โอ้ยเขาหยิ่งคุณ เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเลย คนนี้สุดๆ Hierophant คิดว่าตัวเองเหนือเก่งเหนือคนจริงๆนะ คิดว่าเขามี หลายไพ่เหลือเกิน คิดว่าตัวเขามีดีมากๆ แล้วก็ คิดว่าเขามี option อื่นๆ อีกมากมาย คนนี้ไม่ยอมลงให้ใครอะค่ะ ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าเขาเป็น ความคิดเขาความกลุ้มอกกลุ้มใจที่เขามีเขาไม่บอกใคร เพราะเขาจะเป็น Emperor นี่ไง ไพ่ใบแรก เขาต้อง ลุคดีมาดดี face ดีทุกอย่าง ใช่ จะประกาศตลอดว่าตัวเองรวย คนตรงเนี้ย ว่าตัวเองมีตังค์มีดูดี ซื้อรถใหม่ อะไรก็แล้วแต่ไปนะ มอไซค์ใหม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆพังมากค่ะ เวรกรรมจะตามสนองเขาในสิ่งที่เขาทำ ถ้าเขาทำร้ายร่างกายคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ หันกลับไปหาเขาทุกประการ แพทการันตีเลย แต่ชีวิตคุณน่ะจะตรงกันข้าม กลายเป็นว่าดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีเหมือนคล้ายๆกับดอกไม้ที่แบบเบ่งบานน่ะ เป็นคล้ายๆกับดอกไม้ที่สามารถเบ่งบานได้อีกครั้ง แม้ว่าคุณจะเผชิญอะไรมามากมายขนาดไหนก็ตามนะคะ โอเค แน่นอนค่ะ โชคอยู่ข้างคุณแล้วนะ นี่มี Ace of Cups แพทจะปิดจบตรงนี้เลยว่า โชคอยู่ข้างคุณแล้ว ก้าวข้ามสิ่งที่ไม่ดีออกมาให้ได้ แล้วเป็นตัวเวอร์ชั่นของที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง แพทการันตีว่ามีคนที่ดีกว่านี้รอคุณอยู่ มีสิ่งดีๆที่จักรวาล ยินดีที่จะมอบให้คุณ เพราะโชคเข้าข้างคุณมากที่สุดเลย โอเค แพทขอ เราไปด้าน dark กันมาแล้วเนาะ เราไปท่องเที่ยวด้าน dark มา ดังนั้นเนี่ยแพทขอใช้ Angel เป็นตัวปิดจบแนะนำนะคะ นิดนึง ถ้าใครเนี่ยที่ยังติดกับอยู่กับวังวนที่เอาออกมาไม่ได้นะคะ ให้คิดใหม่Angel บอกว่าให้ reconsider ให้คิดใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ๆ เปลี่ยนตรรกะใหม่ๆ เรามารักตัวเองกันนะคะ แล้วเชื่อแพทเชื่อว่า คนที่ยังออกไม่ได้นะ in the near future ในเร็วๆนี้คุณจะสามารถออกได้จากวังวนที่มันไม่ดีที่มัน toxic ที่มันทำร้ายจิตใจคุณทำร้ายร่างกายคุณ in the near future คุณจะสามารถข้ามผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แต่สำหรับคนที่ข้ามผ่านจุดนี้มาแล้วเนี่ย in the near future ในเวลาเร็วๆเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จ มุ่งหน้าต่อไปสู้ต่อไปนะคะ แพทเป็นกำลังใจให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนในช่องนี้เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ โปรดคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะ ไม่ใช่แต่แพทคนเดียว แต่ทุกๆคนเลย เพราะว่าทุกคนก็ผ่านสนามรบที่ไม่มีใครรู้เนาะทุกคนเนี่ยแบกอะไรหลาย ๆ อย่างไว้บนตัวเราบนบ่าเรามาก ๆ เลย ดังนั้นถ้าดีต่อกันได้ดีต่อกันนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนๆร่วมโลกของเราด้วยกันนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย